สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับพัดลมอุตสาหกรรมไฟเบอร์กลาสรุ่นไฟเบอร์กลาส 90 โดยใช้การติดตั้งกำลังไฟที่ 220 โวลต์กันครับ ตัวโครงสร้างและใบพัดทำด้วยไฟเบอร์กลาส จุดเด่นโครงสร้างพัดลมและใบพัดทนต่อการกัดกร่อนไม่เป็นสนิมระบายความร้อนกลิ่นควันไอกรด ในโรงงานอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดี และตัวพัดลมใช้มอเตอร์ประเภทขับตรง ลดการซ่อมบำรุงเสียงเงียบให้ปริมาณลมมาก ทนทานมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ตัวเครื่องมีความเร็วลม 560 RPM สามารถระบายลมได้ 32,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เราลองมาฟังเสียงกันครับ ซึ่งจุดเด่นคือมีเสียงรบกวนเพียงแค่ 60 เดซิเบลเท่านั้น ตัวบานเกล็ดจะเปิดปิดเมื่อพัดลมทำงานเท่านั้น ซึ่งจะป้องกันน้ำฝนเข้าตัวโครงสร้างพัดลมเมื่อมีฝนตกแรง สนใจติดต่อสอบถามทักข้อความหรือแอดไลน์หรือโทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0945711285 ขอบคุณครับ